สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเขียนโดย สารส้มเป็นนามปากกานะครับวันนี้ก็เป็นฉบับวันอังคารที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือสวพร้อมโหวตให้นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยแต่ แต่ต้องไม่เอาก้าวไกลมาร่วมรัฐบาล เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับสารส้มหยิบยกเอาคำพูดของนายประพันธ์คูณมีซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่พูดเอาไว้ ประพันธ์บอกว่าอย่างนี้ครับสวพร้อมโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนะครับ แต่ต้องไม่เอาก้าวไกลมาร่วมรัฐบาล นี่เป็นคำพูดของประพันธ์คูณมี คำถามคือว่าทำไมทำไมประพันธ์เนี่ยถึงได้มีความเห็นข้างต้น คืออย่างนี้ครับประการที่หนึ่ง เสียงของสวส่วนใหญ่เนี่ยมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ไม่ยอมรับนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ประพันธ์อธิบายความอย่างนี้ จากการประเมินสถานการณ์แล้วก็จากการพูดคุยกัน ระหว่างเพื่อนสมาชิกสวด้วยกันเนี่ยนะครับ เรามีข้อสรุปที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเสียงส่วนใหญ่จะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ไม่ยอมรับนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี เหตุผลสำคัญเนี่ยนะครับ มันคือประเด็นเกี่ยวกับเรื่องแนวคิด แล้วก็จุดยืนทางการเมืองของนายพิธาเองนั่นแหละครับ แนวคิดกับจุดยืนของนายพิธาเนี่ยเป็นปัญหาต่อระบบการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่ามีลักษณะเป็นปฏิปักษ์ต่อระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างชัดเจนนี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ ใช้คำว่าไม่อยู่ในฐานะที่จะมาเป็นผู้นำระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประเด็นตรงนี้เนี่ย ประพันธ์อธิบายความอย่างนี้ครับ การพยายามจะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับ รวมถึงแนวคิดที่จะดำเนินการปฏิรูประบบสถาบันกษัตริย์ตามแนวคิดของพรรคก้าวไกล และก็กลุ่มมวลชนที่ให้การสนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ย มันยังดำรงอยู่ และก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนไม่เปลี่ยนแปลง และอีกอย่างหนึ่งจุดยืนแล้วก็แนวคิดเรื่องนโยบายการต่างประเทศของพรรคก้าวไกลนี่ก็เป็นอันตรายต่อประเทศไทยนะครับ จากเดิมที่ประเทศไทยเราเป็นมิตรกับทุกประเทศนั่นแหละครับคบค้าสมาคมได้กับทุกฝ่าย มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาถ้าหากว่านายพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีแนวคิดและแนวนโยบายด้านต่างประเทศเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป ส่อไปในทิศทางที่จะเข้าทำนองชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านและก็เอ็นเอียงเข้าข้างมหาอำนาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แถมยังมีการเปิดทางให้มหาอำนาจเนี่ยเข้ามาแทรกแซงเข้ามาครอบงำประเทศได้ด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับทุกคนเนี่ยมีข้อมูลตรงกันว่าเป็นเหตุสำคัญอย่างยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีพฤติกรรมที่ส่อไปในลักษณะที่จะสนับสนุนกระบวนการแบ่งแยกดินแดนพยายามจะไปบิดเบือนประวัติศาสตร์พยายามจะไปปลุกระดมประชาชนแล้วก็ชนเผ่าต่างๆให้มีความคิดกระด้างกระเดื่องและแบ่งแยกรัฐออกจากราชอาณาจักรไทย ซึ่งถือว่าอันตรายมากที่สุด นายพิธาเนี่ย ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะมาเป็นผู้นำในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเลยนะครับ เพราะว่าทุกบทบาททุกความเคลื่อนไหวทางการเมืองของนายพิธาตั้งแต่เดินสายออกไปทั่วประเทศแล้วก็ไปปลุกปั่นยุยงประชาชนไปสร้างความขัดแย้งแตกแยกให้เกิดขึ้นในประเทศ ถ้าเป็นนายกเนี่ยนะครับก็จะเป็นนายกที่ไม่สามารถสร้างความสามัคคีหรือให้คนเนี่ยมาร่วมมือกันทำงานได้เลยนะครับ แม้แต่กับพรรคการเมืองด้วยกันเนี่ยเขาก็ยังเบือนหน้าหนีกันเลย กับประชาชนเขาก็เลือกที่จะดูแลหรือว่าปกป้องสนับสนุนกลุ่มด้อมส้มที่สนับสนุนเขาเท่านั้นแหละครับแต่ไม่เห็นหัวประชาชนส่วนใหญ่ และผู้นำที่มีวุฒิภาวะแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นผู้นำของประเทศได้ยังไงล่ะครับ มันจะทำให้คนเนี่ยมาสามัคคีแล้วก็ร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองได้ยังไงล่ะครับนี่เป็นประการที่สองนะครับ ประการที่สามครับ กรณีของนายพิธาเนี่ยจบไปแล้วครับมองข้ามไปได้เลย ประพันธ์อธิบายความอย่างนี้ครับบอกว่านายพิธาไม่มีทางได้เป็นนายกรัฐมนตรี พูดถึงเรื่องจุดยืนการที่จะโหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่เนี่ย ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าจากเหตุผลต่างๆ ตัวนายพิธาไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย นี่ยังไม่นับถึงปัญหาคุณสมบัติส่วนตัวของเขานะครับการถือหุ้น ไอ ที วี เอ่ยการมีคุณสมบัติ ที่ขัดกับรัฐธรรมนูญเอ่ยการที่มีนโยบายแก้ไขยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเอ่ยในการหาเสียงจนถูกยื่นคำร้องว่าอาจจะกระทำผิดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า หรือไม่ นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติส่วนตัวและก็ของพรรคซึ่งไม่อาจสนับสนุนหรือให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรอกครับ กรณีของนายพิธาเนี่ยจบไปแล้วนะครับมองข้ามไปได้เลยว่าโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแทบไม่มีเลย เพราะพฤติกรรมและการกระทำของตัวเขาเองซึ่งไม่มีใครไปกลั่นแกล้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ การดำเนินงานทางการเมืองของเขาการประพฤติปฏิบัติตัวของเขาแนวคิดแนวนโยบายของเขามันไม่สามารถจะทำให้คนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยยอมรับได้นะครับ นี่เป็นประการที่สาม ประการที่สี่ครับ ม็อบสามนิ้วไปกดดันสวเนี่ยเท่ากับเป็นการขุดหลุมฝังศพตัวเองนะครับ ประพันธ์อธิบายความอย่างนี้บอกว่ากรณีที่จะมีม็อบสามนิ้วไปกดดันสวอันนี้แหละครับมันจะเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของพรรคก้าวไกลเอง เพราะว่าเป็นพรรคการเมืองที่มีวัฒนธรรมที่ไม่เป็นประชาธิปไตยชัดแจ้งอย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องไปอวดอ้างโฆษณากับใครว่าตัวเองเนี่ยเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่เป็นพรรคประชาธิปไตย อย่าไปทำอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าพฤติกรรมของพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นอนาธิปไตยคือไม่เคยเคารพความคิดเห็นของคนอื่นเลยไม่เคยเคารพกฎหมายไม่เคยเคารพรัฐธรรมนูญ วันประชุมแกนนำแปดพรรคการเมืองร่วมตั้งรัฐบาลเมื่อวันที่สองกรกฎาคมเนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลก็ปล่อยให้มีมวลชนไปตะโกนด่าทอ ไปกดดันแกนนำจากพรรคการเมืองอื่นไม่ให้เกียรติไม่ให้ความเคารพพรรคอื่นไปตะโกนด่าทอเขาโดยที่หัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคก็ไม่เคยไปห้ามมวลชนของตัวเองเลย มวลชนที่มีพฤติกรรมถ่อยไม่มีมารยาทแบบนี้เนี่ยนะครับพวกเขาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้หมดอ้างว่าเสรีภาพเป็นประชาธิปไตยต้องพูดได้แสดงความคิดเห็นได้ชุมนุมได้ แต่เวลาคนของพรรคตัวเองโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความไม่เหมาะสมที่คนของพรรคตัวเองจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี หรือการมีนโยบายที่เป็นอันตรายต่อประเทศและสังคมพอโดนวิพากษ์วิจารณ์ถูกต่อต้านโดนตำหนิ ก็มีคนแสดงความเห็นที่แตกต่างจากเขา ทั้งหัวหน้าพรรคทางสมาชิกพรรคทางมวลชนสนับสนุนพรรคก็จะมีวัฒนธรรมเดียวกันเลยนะครับ คือวัฒนธรรมถ่อยสถุนสามานทางการเมืองไม่เคารพความเห็นของคนอื่นมีแต่การด่า ด้วยถ้อยคำก้าวร้าวแบบไม่มีเหตุไม่มีผลนี่แหละครับ ยิ่งคนของก้าวไกลไปใช้วิธีปลุกระดมมวลชนและใช้มวลชนเหล่านี้ จะมาแสดงออกมากเท่าไหร่เนี่ยเท่ากับเป็นการขุดหลุมฝังตัวเองมากขึ้นเท่านั้น มันเป็นการฆ่าตัวตายครับ เพราะอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแต่ไม่เคยเคารพความเห็นของคนอื่นเลยแล้วก็ไม่ส่งเสริมวัฒนธรรมให้กับสมาชิกและผู้ที่สนับสนุนพรรคว่าต้องเคารพความเห็นของคนอื่นเขาด้วย เห็นได้จากการที่ไม่มีมารยาทกับคนอื่นเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับไอ้วัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยแหละครับมันคือเหตุผลข้อหนึ่งที่ไม่สมควรให้พรรคนี้เข้าไปเป็นรัฐบาลและตัวนายพิธาก็ไม่ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่าพรรคการเมืองที่มีพฤติกรรมแบบนี้ มีแต่จะสร้างความแตกแยกนะครับแล้วก็สร้างความขัดแย้งขึ้นมาสร้างความปั่นป่วนขึ้นมาไม่สงบแล้วครับ หากเขามาแสดงความคิดเห็นมีการใช้เหตุผลมีการพูดจาด้วยความสุภาพมีข้อมูลข้อเท็จจริงที่น่ารับฟังเนี่ยนะครับ แบบนี้ต่างหากครับที่สวเนี่ยจะต้องรับฟัง แต่ถ้าหากมาแล้วใช้พฤติกรรมแบบด่าทอไร้สาระไม่มีเหตุผลมากดดันมันไม่มีทางหรอกครับที่จะไปชนะหรือมาโน้มน้าวให้คนอื่นเขาเห็นด้วยได้นะครับไม่มีทางครับแล้วก็ไม่มีใครเขากลัวด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาทำหน้าที่ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญ เขาไม่ได้ทำชั่วทำเลวอะไรนี่ครับเพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องมาวิตกกังวลกับพวกเขาเหล่านั้นนี่คือประการที่สี่ ประการที่ห้าครับ ใช้คำว่าพร้อมโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยแต่ แต่ต้องไม่เอาก้าวไกลร่วมรัฐบาล ประพันธ์คูณมีอธิบายอย่างนี้ครับ ทางออกเกี่ยวกับปัญหานี้หรือกรณีที่พิธาได้เสียงไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกแล้วเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนเนี่ยนะครับ ประพันธ์บอกว่า เรามองข้ามช็อตไปแล้วครับ คือนายพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ว่านายพิธาไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ผมมีความเห็นว่าพรรคก้าวไกลก็ไม่เหมาะสมที่จะเป็นพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกัน เหตุผลนอกเหนือจากที่บอกไปแล้วข้างต้น ในการที่จะไม่โหวตให้กับนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย มันยังมีเหตุผลว่าพรรคก้าวไกลมีจุดยืนทางการเมืองที่ไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วย จากอะไรล่ะครับก็จากพฤติกรรมที่เขาทำหลายอย่างนะครับอย่างเช่นการมีนโยบายว่าจะแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็ใช้นโยบายนี้เนี่ยไปหาเสียงเพื่อนำไปสู่การยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ใช่แค่การแก้ไขอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ต้องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเลย ไม่ว่าจะเป็นหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดพระมหากษัตริย์หมวดเรื่องราชอาณาจักรไทยเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้เขาก็จะแก้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของพรรคการเมืองแบบนี้มันเป็นอันตรายครับเป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตยและพรรคก้าวไกลก็มีเรื่องถูกยื่นคำร้องในประเด็นนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้เนี่ยนะครับนโยบายการต่างประเทศของก้าวไกลก็เป็นอันตรายและก็ส่อไปในลักษณะชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านนะครับ องค์ประกอบคนที่อยู่ในพรรคก้าวไกล นอกจากจะเป็นพวกที่มีความคิดต่อต้านไม่จงรักภักดีต่อสถาบันแล้วเนี่ย ยังมีกลุ่มคนที่เคยอยู่ในพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยรวมอยู่ในพรรคนี้ด้วย แล้วก็ยังมีกลุ่มการเมืองต่างประเทศเนี่ยเข้ามาชักใยหนุนหลังพรรคนี้ จะเห็นได้จากการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยนะครับมีกลไกจากต่างประเทศเข้ามาสนับสนุนอยู่เบื้องหลังด้วยซึ่งก็สอดรับกับนโยบายต่างประเทศของเขาที่ประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเขาจะเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกา นี่ยังไม่พูดถึงนโยบายอื่นๆที่พรรคบอกว่าจะแก้ไขนะครับเรื่องต่างๆเกี่ยวกับสถาบันมันก็ไม่เหมาะสมที่พรรคนี้จะเข้าไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วนะครับ ถ้าเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วยังจะเอาก้าวไกลมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลอีกเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสมาชิกวุฒิสภาเขาจะให้ความเห็นชอบกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ที่มาจากพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า พูดง่ายๆพรรคก้าวไกลจะไปร่วมกับใครทุกพรรคเขาก็ส่ายหน้ากันหมดนั่นแหละครับ ไม่อยากจะเห็นพรรคนี้เนี่ยมาอยู่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลกันเลยเพราะยิ่งมีความคิดแบบนี้และถ้าหากว่าไปกุมอำนาจรัฐมาคุมกระทรวงศึกษาธิการมาคุมมหาดไทยมาคุมกลาโหมเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาใช้อำนาจหน้าที่ไปเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปตามแนวคิดและก็อุดมการณ์ที่เป็นอันตรายของพวกเขาอีก จะไปปฏิรูปกองทัพปฏิรูประบบราชการจะหรือจะล้างทั้งหมดตามแนวคิดของเขาซึ่งมันไม่ใช่การปฏิรูปนะครับ แต่มันเป็นแนวคิดที่ต้องการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศไทยต้องการลดทอนพระราชอำนาจทำทุกอย่าง นี่ขนาดแค่เป็นสสนะครับยังจะทำแบบนี้และถ้าหากว่าเข้าไปเป็นรัฐบาลเนี่ยจะทำมากขนาดไหนนะครับ ในเรื่องที่จะไปคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศคุกคามต่อสถาบันหลักของบ้านเมือง สร้างความปั่นป่วนเสียหายให้กับประชาชนประเทศชาติจะไปบิดเบือนประวัติศาสตร์จะไปเขียนตำราประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ในลักษณะปลุกความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในสังคมหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยพฤติกรรมของพรรคการเมืองพรรคนี้เนี่ยนะครับจึงไม่สมควร ที่จะได้รับโอกาสเข้าไปเป็นพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลเลย เรามองข้ามช็อตไปแล้วนะครับนี่คือความเห็นของผมตอนนี้หากพรรคการเมืองไหนจะขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วยังจะเอาพรรคก้าวไกลมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล เสนอชื่อมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทำอย่างนี้ผมก็ไม่โหวตให้ครับเพราะผมไม่เห็นชอบกับแนวคิดและนโยบายที่เป็นอันตรายของพรรคการเมืองพรรคนี้ ผมยืนยันนะครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวครับแต่เป็นเรื่องของบ้านเมืองซึ่งก็มีสวหลายคนที่มีแนวคิดคล้ายกับผมในประเด็นนี้แล้วก็มีเยอะซะด้วยนะครับ เขาไม่ได้มองแค่ตัวบุคคลแล้วนะครับแต่ว่าเขามองไปถึงพรรคแล้วก็มองว่ามันเป็นกันทั้งพรรคมันไม่ได้เป็นเฉพาะแค่นายพิธาคนเดียวเท่านั้นนี่ครับ พรรคนี้เนี่ยมีความคิดและก็วัฒนธรรมแบบนี้ทั้งพรรคเข้าไปหนุนกลุ่มที่ชุมนุมทางการเมืองแบบก้าวร้าวรุนแรงพวกทะลุวังพวกทะลุฟ้าทั้งหลาย พวกข้อเสนอปฏิรูปสถาบันสิบข้อซึ่งเป็นอันตรายทั้งนั้นเลยแล้วพรรคนี้ยังจะไปสนับสนุนอยู่เบื้องหลังไปประกันตัวให้ไปจัดหาทนายให้ ยุยงส่งเสริมให้เด็กได้ออกมาเคลื่อนไหวก้าวร้าวก่อความรุนแรงซึ่งเป็นกันทั้งพรรคนะครับไม่ใช่แค่ตัวบุคคลเท่านั้น และเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยพรรคนี้ก็ไม่เหมาะสมที่จะไปเป็นพรรคฝ่ายรัฐบาล นี่แหละครับสารส้มสรุปอย่างนี้นะครับว่า นับว่าเป็นข้อมูลและความคิดเห็นจากหนึ่งในสวที่น่าสนใจมากนะครับ